สวัสดีครับ สวัสดียามเจ๊าครับท่านผู้ชม ตอนนี้ก็ประมาณสัก 6 โมงเจ๊านะครับ นะครับ บรรยากาศยามเจ๊า ท้องทุ่งนาบ้านชวินนะครับ เป็นเมฆฝนก็ว่าเมฆหมอกบ่ฮู้นะครับ น่าจะเป็นเมฆฝนเนาะ เพราะว่าแต่คืนนี้ฝนตกอยู่นะครับ ชวินมาใจ้ลอบกบนะครับ ชวินได้ใส่ไว้แต่ว่าเมื่อแลงเนาะ มันค่ำล้ำนะครับ ชวินก็เลยบ่ได้ใส่เป็นตัวอย่างให้ท่านผู้ชมได้ชมนะครับ ชวินก็เลยมาใจ้ตอนเจ๊านี้ทีเดียวเลยนะครับ มี FC ท่านหนึ่งบอกว่า บ่ต้องใส่เป็นตัวอย่างหื้อชมแล้ว เพราะว่ามันจ๊า มันอืดอาดยืดยาดเนาะ ไปใจ้เลยอี้นะครับ ชวินก็ทำตามคำเรียกร้องเนาะ ชวินก็มาใจ้เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาใจ้รอบแรก หลังแรกกันเลยนะครับ จะมืดเลยนะ เพราะมาเจ๊าหน่อยวันนี้ นี่เนาะ ชวินได้ใส่ไว้ตี้ต่างนี่นะครับ เปิ้นยัดน้ำนากันเนาะ นี่ครับท่านผู้ชม เข้าปูแน่นอนนะ ปูก็ปลา นี่ก็ปลาเหมือนเดิม บ่มีกบนะครับท่านผู้ชม หลังต่อไปนะครับ หลังแรกฟ้าวท่านผู้ชม น้ำมันแห้งเนาะ ชวินได้ใส่ไว้อันตามหมู่ตั้งนาตี้เปิ้นยัดน้ำนะครับ นี่เนาะ อึบ มีปูครับ อันนี้มีคนมาใจ้ก็บ่ฮู้ ปูสองโต กับปลา หลังต่อไปนะครับ อยู่ตรงนี้เนาะ นี่ครับ ริบบิ้นแดง ชวินได้หมายไว้นี่ อันมันจะลืมนะครับ เพราะว่ามันอยู่ในนาข้าวเนาะ โอ้ ดิ้นครับท่านผู้ชม ดิ้น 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 นั่น กี่โต ออกมา เดี๋ยวก่อนเด้อ โตนึงครับท่านผู้ชม หมาน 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 ใส่งามอยู่ กับปูแหมสองโต กินปลาหมอหมดเลย เดี๋ยวชวินเก็บก่อนเน้อ หลังต่อไปเลยนะครับ ตามเคยริบบิ้นแดง หมายไว้ เดี๋ยวจะลืม เดี๋ยวจะหลงครับท่านผู้ชม <laughs> โอ้โห ท่านผู้ชม ปู ปูเต็ม ปูก็ยังดีเนาะ มืดไปหน่อยนะ ชวินมาเจ๊าไปหน่อย เอาละท่านผู้ชม เต็มลอบเลยปู <laughs> เกี๊ยวปูเนาะท่านผู้ชม อ้อ ก็แมนอยู่ มันมากินปลาตายเนาะ ชวินคิดว่าเนาะ เดี๋ยวเก็บกันเนอะ หลังต่อไปเลยนะครับ ริบบิ้นแดงตรงนี้ เก็บริบบิ้นก่อน มาลุ้นกบครับ ปูเหมือนเดิม เออ มีโต มีโตครับท่านผู้ชม นั่น ออกมา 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 นี่ นึกว่ามันได้ ตึงปู ตึงกบครับท่านผู้ชม กบโตหนึ่งกับปู ปูหลายโตเลย สองแต้มผ่านไป โอเคนะครับ หมานอยู่ หมานอยู่ หลังต่อไปเลยนะครับ ริบบิ้นแดงเหมือนเดิม ดิ้นก่อ ไม่ดิ้นสักอย่าง โอ้ มี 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 ตึงปูตึงกบ ใส่งามเลยท่านผู้ชม ดู ปูก็เต็มลอบ กบเต็มโตหนึ่ง หมาน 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 โอเคนะครับ มานี่เริ่มโตหนึ่งปู เสร็จชวิน งับ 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 โอ๊ย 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 เข้าไป หลังต่อไปนะครับ ริบบิ้นแดง ตรงนี้ ตรงนี้ฟาวแน่นอน ดิ้น ปู นั่น เต็มเลย เก็บกันเนอะท่านผู้ชม หลังต่อไปนะครับ ริบบิ้นแดง ได้ยินดิ้นครับท่านผู้ชม ดิ้นอยู่ในนี่ นั่น นั่น นี่ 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 หมาน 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 ตัวใหญ่เลย กะปูครับท่านผู้ชม ดู หมาน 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 ปูสามโต สี่โต ตาใสเมืองหมุง หมาน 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 เก็บกันนะครับท่านผู้ชม หลังต่อไปนะครับ มันอาจจะสั่นหน่อยนะท่านผู้ชม ริบบิ้นแดงตรงนี้ เห็นแล้ว เห็นแต่ปู เออ มืดไปเฮ เปิดแฟลชสิ เต็มลอบเลยปู เนาะ สามสี่โต ปูก็เอาครับท่านผู้ชม ได้ป่น ได้อ่อม ได้เจียว หลังต่อไปเลยนะครับ ปูเต็มลอบ โอ้ กบโตหนึ่ง กินปลาหมอไป นี่นะครับท่านผู้ชม ดิ้นเลยกะ ดิ้นให้ท่านผู้ชมได้ชมเลย เกิกเนาะ ตัวใหญ่เลยนะครับตัวนี้ หมาน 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 ดู โอ้โถ กบเฒ่า ท่านผู้ชมดู ตัวใหญ่เลยนะครับ โอ้โห ปลาหมอเต็มพุงเลย หมาน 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 กับปูนะครับ ปูหน้านี้มันจะมันหน่อยเนาะท่านผู้ชม มันจะเข้าหน้าหนาวนะครับ หมาน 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 โอเค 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 เก็บก่อนเน้อท่านผู้ชม หลังต่อไปนะครับ ริบบิ้นแดงเหมือนเดิม ตรงนี้ มีอยู่ครับ แต่ยีหันดิ้น หัน ดิ้นอยู่ ดิ้นอยู่ ออกมา กี่โตอ้อ หนึ่งแต้มครับท่านผู้ชม ใส่สวยอยู่ ใส่แกงแค แกงอ่อม หมาน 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 กับปู เออ แม่นปู ปลา นี่นะครับ หมาน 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 ท่านผู้ชม กี่แต้มแล้ว ชาวินลืมนับ หลังต่อไปนะครับ ชวิน น้ำแห้งแก๊ก ขอปู ฮูปูตัวเนี้ย อย่างใหญ่ นี่นะครับ ชวินใส่ไว้นี่เนาะ แห้งหมดท่านผู้ชม น้ำหมดสิทธิ์ที่กา ได้ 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 เอาออกมา นั่น โตหนึ่งท่านผู้ชม โอ้ ใส่สวยอยู่ หมาน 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 ชวินเก็บกันเนอ สรุปผลงานของชวินเช้านี้นะครับ รอบหอมือชวินเนาะ เป็นกะกิโล สรุปผลงานของชวินนะครับ เช้านี้ชวินได้มา 8 แต้มนะครับท่านผู้ชม เยอะหน่อย ชวินเอาลอบมา 15 ลังเนาะ เหยื่อปลาหมอเหมือนเดิมนะครับ นี่นะครับ ตัวใดน่ะ ตัวนี้อย่างใหญ่เลย ฮ้องอับอับ ตัวนี้ ตัวนี้ นี่ นี่นะครับ กินปลาหมอเต็มปุ่มเลย นี่นะครับ 8 แต้มครับท่านผู้ชม หมาน หมาน หมานวันนี้ ขอบคุณนะครับที่รับชมมาถึงตอนนี้นะครับ ชวินก็ได้ปูนักขนาดท่านผู้ชม ดู แต่ละรอบครับ เอาไปป่นเนาะ เอาไปป่นไปเกี๊ยวนะครับ ภาษายองบ้านชวินเอาเกี๊ยวเนาะ ใส่ผักด้วยนะครับ หมานอยู่นะครับท่านผู้ชม ตัวน้อยก็พอได้อยู่ แกงแค นี่นะครับ กบปีนี้เนาะ รอบนี้ซ้ำให้ปูเต็มเลย ดู ตัวนี้ก็งามอยู่ หมานๆ นะครับ ขอบคุณนะครับที่รับชมนะครับ ชวินฝากกดไลค์กดแชร์ตวยเนอ ชวินยองครับผม ขอให้ทุกคนรักษาสุขภาพเนาะ อากาศก็เปลี่ยนแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เป็นหมอกเป็นเหมย เหมยฝน เหมยน้ำค้าง นี่นะครับ บรรยากาศเชียงฮายบ้านชวิน ตอนเจ๊านะครับ ชวินอู้ตะกุกตะกักหน่อยเนาะ ขอสุมาอภัยด้วยนะครับ ขอบคุณนะครับ เราเจอกันคลิปหน้าเนอ ชวินยองครับผม